เมาเตือนสิร้องเพลงสู่ฟัง <coughs> จะมาร้องเพลง cover เพลงธนาคารน้ำตา แป๊บหนึ่ง ไปก่อนข่อยนะคาราโอเกะ แป๊บหนึ่ง จะมาร้องเพลงสู่ฟังนะคะทุกคนฟังเพลงเด้อ cover เพลงธนาคารน้ำตา เสียงสดด้วยพี่น้อง <coughs> หญิงตัวคนเดียวเดินทางเปลี่ยวจากเมืองร้อยเกิน ลาพ่อแม่เพิ่นกล่าวว่าเชิญเดินดงน้ำตา สอบรักไม่ผ่านตกซ้ำชั้นเงือสิรอเรื่อยมา ได้กอดแล้วเขาก็ลาฝากหยดน้ำตาเต็มห้องดวงใจ รอดนตรีกันนะ สะใจแล้วเขาก็ลา เขาลา เดี๋ยวรอดนตรีเดี๋ยว แป๊บนึง สะใจแล้วเขาก็ลาเราหลั่งน้ำตาเจ็บมากี่หน แบกความช้ำมาจำนน หาเหตุผลบอกบอกตัวเองไม่ได้ เราใจง่ายเกินไป โง่เกินไปหรือเขาจึงแนงนาย ไม่ทันเกมผู้ชาย ที่รักคาใดว่ายน้ำตาทุกที เป็นราชินีมองเศร้า ความเหงาคว้าตำแหน่งเรื่อยมา เปิดใจรักชายทุกคา น้ำตาน้อไม่เคยหลบหนี เหมือนเขาเข้ามาเปิดบัญชีมาเปิดบัญชีที่หัวใจของเรา แล้วเขาก็ฝากหยดน้ำตา แล้วนาได้ดอกเบี้ยความเหงา ฝากประจำต้นทุนให้เรา ส่วนเขาได้ความสาวตอบแทน อุกอังแคนมีแฟนเสียทาอุกอังแคนมีแฟนเสียทาเมิดปัญญาเมิดราคาตกวิชาลักแท้เลียนแก่บ่ไหวหักแล้วพ่ายแล้วพ่ายใช่กะแห้งมาตัวเห็นกงจักเป็นดอกบัวชัวดีกะยอมได้ เรากลายเป็นธนาคารน้ำตา ที่ผ่านมาใช้เอาน้ำตาฝากไว้ ใจอ่อนตัวเพราะค่าน้ำตาแพงไป ดอกเบี้ยซ้ำเขายังตอกย้ำสวงใน แบกรับไม่ไหวยิ่งกว่าบาทไทยแข็งตัว ตามัวอย่ามาตัววอนวาน ได้โปรดสงสารในธนาคารบางสี วอนหนุ่มๆรีบมาถอน ปิดบัญชี ช่วยทายนี้น้องจะมีของขวัญแทนคุณ เป็นบุญผู้ชายที่ช่วย เป็นบุญผู้ชายที่ช่วย สิรวยหรือจนบ่ว่า ให้น้ำตาให้น้องยิ้มได้ ขอว่ายกใส่หัว วันอย่าหวั่นกลัวเลิกเดินทางเปลี่ยว หากปกติว่าน้องจะเหี่ยว เชิญชายใจเดียว มาปิดแบง เชิญชายใจเดียวมาปิดแบง มาลองเพลงสู่ฟัง ธนาคารน้ำตา นะทุกคน มาลองเพลงสู่ไปเจอฟังเนาะ จักหน่อยจักหน่อยจักข้าว ขออีกจักสองนาทีนะพี่น้อง มาทำคลิป มา cover เพลง มาทำคลิป ร้องเพลงสู่เพื่อนฟังนะคะทุกๆคนเนาะ ถือแนวถือแน่ก็ขออภัยเลย เนาะ cover เพลงนะคะ แต่ไม่มีดนตรีนะพี่น้อง ร้องเสียงสด เออ ใครอยากลองสู้เจ้าฟัง ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่มารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆ ฝากห้องน้อยๆ ป๋อมแป๋ม ชาแนล ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนเลยนะคะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ แค่นี้ล่ะพี่น้องจ๊ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะร้องให้ฟังใหม่นะ <laughs> เอาคลิปนี้พอจะกันพอแค่นี้กันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า